และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
พามาเล่นสเกจหนูพี่เขาหาปะ ก็ได้อยู่ ได้ได้ได้กูส้นตีนอยู่ไอ้เนี่ยอืมกูส้นตีน Exclusive ใช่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  Exclusive อ่ะชนะเลยเป็นไง โหดพอไหมใคร donate มามึงดูเอานะโหดพอไหม โหดพอไหม เริ่มมาถึงมันไปเลยอ่ะกูรู้แค่นี้แหละเออจบนะ คนตัวเน็ตร้องละมีแต่บอท ตามบีฟก็บอกขอโหดๆอ่ะแบบว่าจบไวที่สุดไม่ไวกว่านี้แล้วกูบอกเลย คือถ้ามึงหาไวกว่านี้ก็ต้องโปรแล้วอ่ะเออ อันนี้คือไวที่สุดแล้วไม่มีไวกว่านี้แล้วน้อง มอล่ายังไม่ทันหมดชนะแล้วเออสิบเอ็ดวิอ่ะคือเร็วกว่าสิบเอ็ดวิอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ ไม่ได้ <laughs> พี่ใช้ฮาคิราชันนะแรงไปหน่อยอ่ะเดเออ ดูแล้วน่าจะฮาอ๋อหมายถึงเล่นเกมกับเพื่อนคนนี้เหรอแต่มันไม่ใช่สายเล่นเกมอะดิไม่รู้มันจะเล่นเกมได้หรือเปล่า คือไอ้เพื่อนคนนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเล่นเกมเว้ยแบบ เล่นเกมไม่เป็นละเออ เบนสิบวิไม่จริงนะอย่างต่ำครึ่งชั่วโมง อย่างต่ำคือครึ่งชั่วโมงนะสิบวิไม่มี เล่น Nurse เป็นงี้ทุกตาไหมอ๋อเอ่อเล่น Nurse เป็นงี้ทุกตาไหมคือ มันจะเป็นงี้ก็ต่อเมื่อใส่ด่านเฮี้ยเนี่ยมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับท็อปซิครัส โอ้อย่างนี้มันก็ชักปลั๊กถ้าเกิดมันชักปลั๊กคนเดียวมันก็ยอมจำนนได้เลยป่ะอีกสามคนอะถ้างั้นอะถูกป่ะ ไง โหดพอป่ะวะ จุดตีเก้าเก้าจุดตีร้อยชักปลั๊กกูรู้แค่นี้แหละอืม ดูได้ครับ ไม่เคยลบไลฟ์สดครับแต่ดูต้องเป็น member ถึงจะดูได้ครับ โอ้สัตว์เอ้ยตรงนี้มันมีทางตัวเป็นหน้าต่าง เนิร์ดแม่งยังบักบักอยู่อะจังหวะบิงพุ่งออกมามันแบบ ฟืดฟืดฟาดฟาด อยู่นี่ ขายปริศนาแล้วลิลลี่จะดูหรือเปล่าจะดูหรือเปล่า บวชแบบผมผ้าเหลืองใช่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 บวชสิบสี่วันอะ บวชแบบบวชเป็นพระเลยอ่ะใช่ ตึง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  ตึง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  บอทมันยังไม่ยอมผมว่ะ มันแข็งข้อว่ะไอ้พวกนี้ อ่ะเพิ่งลงมา อนุโมทนาบุญด้วยเหรอ เซ็งไงดิไม่มีคนเล่นไม่ไม่มีน้องเล่นเกมด้วย เหงาเหงาอะไรเน็ต อันนี้บอทจริงเหรอครับนึกว่าคน บอทคนแต่มันชักปลั๊กไปแล้วไงก็เป็นบอทไง ตอนแรกอะคน ตามไปบวชด้วยกันเลยจะได้ไม่เซ็งหรอ คือถ้าไปบวชแล้วสมมติ stream แล้วเล่นเด็ดเล่น killer อย่างเงี้ยบาป <laughs> บาปป่ะลิลลี่ลิลลี่ลองนึกภาพสมมติเล่นเนี่ยไปบวชแล้วก็เล่นเนี่ย แล้วก็แบบพัวพาพัวพาสัตว์เซอร์อ่ะบาปไหม ไม่เหงาแต่หมายถึงแบบว่าเล่นไอเล่นเกมไขปริศนาสองคนมาสนุกกว่าไง แต่มาเวลนี่ลบไปละเปลืองพื้นที่เครื่องเกิน จุติร้อยวะ จุติร้อยก็โดนกูไปก่อนแค่นั้นแหละอืม ใช่ได้นะ บาปเพราะจิตใจคิดทำร้ายคนอื่นไม่นะเวลากูเล่น killer กูไม่ได้ กูไม่ได้คิดทำร้ายเลยนะเอาจริงๆกูก็เล่นไปตามเกมอะแม่งก็กูจะคุยกับพวกมึงได้ยังไง กูเล่น killer กูอ่านแชทแล้วก็คุยกับคนดูไปด้วยตลอดอืม ไม่ได้คิดเรื่องทำร้ายคนอื่นเลย